ไปดิ
นี่เนี่ยเอาไว้ลงเวลาได้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Day to you.
เดี๋ยว
เฮ้ย
ยัง
ต้องต้องให้ผมอวยพรหน่อยดิ ก็ปีนี้ก็อายุยี่สิบปีแล้ว ก็สามารถแต่งงานได้แล้วตามต้องตามกฎหมาย ก็อายุยี่สิบปีแล้วก็ขอให้สวยวันสวยคืน คิดอะไรก็สมปรารถนา มีบ้างแข็งแรง
มีมึงบังว่ะ บังดิ
ส่วนนี้ก็ขอให้อีฟมีความสุขมากๆนะ
สาธุขอบคุณมาก
อืมโจว่าไง
ยี่สิบทำอะไรก็นะ ตอนนี้ศาลเด็กเยาวชนก็ไม่ให้เข้าแล้วก็
เอาแล้วไง
ตำรวจ <laughs> บ้าขอโทษเราเลย ก็เนี่ยสวยวันสวยคืนเออเรียนก็ผ่านผ่านผ่านทุกตัว
สาธุ
เอนะเอนะเอนะอืมทูมูก็ก็ขอให้นี่ผ่านผ่านด้วย
เอาเพื่อนจีอะ
ขอให้ตรงสูงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งยังยังยังไม่ได้อามถือแป๊บนึงอย่าพึ่งนะอามดีมาเขากล้องเขากล้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
เฮ้ยเร็วไปยืนข้างๆหน่อยให้เอาดิจีเข้ากล้องดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะอีฟขอพรอีฟอีฟอยากได้พรอะไรอีฟทำไมพูดอ่ะ
ไม่เอาหายใจ
อ๋อขอในใจจริงเหรอโอเคอีฟ
นี่